บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิสิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิกาลัสสะสัพพันตรายะนิวารณสมัทธะ สะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวติงสมหาปุริสารคณานุภาเวนะอาสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะอัตุตระสตมังครานุภาเวนะฉัพพันนะลังสิยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะปาละ มิตานุภาเวนะทัสสะอุปปาละมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปา ละมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธาอิทธานุภาเวนะพรานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุลาสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตะ ธรรมานุภาเวนะอัฏฐังขิกมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิญาณาจะปฏิญานุภาเวนะชาละพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภละญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะละตนัตตยสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโลคะโสกุปัฏฐวะทุกขโทมะนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสมิชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสะปัปพะตะวะนะภูมิคังคามหสมุทาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาสุทธิภวันตุเตนักขัตตยักขปูตนังปาปะขหะนิวารณาปาริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวนักขัตตยักขปูตนังปาปะขหะนิวารณา ปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวนักขัตตยักขภูตนังปาปะขหะนิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว บทที่สิบหกภัทเทกรัตตคถาอติตังนานะวะวาคะเมยะนับนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตามปหินันตังอัปปตัญจะนะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะ โยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามะนุภาลูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกินจะปะมาตัปปังโกชัจยามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังขลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสยาไหนนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะลัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ดอภินหาปัญเจเวกขณปาฐะ ชลาธัมโมหิชลังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธัมโมหิ พยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิ กัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกาลิสามิกัลละยานังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัญจเวขิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ